สวัสดีครับ พบกับ ดร. Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เรานำตัว Solar Hybrid Inverter นะครับ ทั้ง สี่ รุ่นเลยนะครับ Solar Hybrid Inverter ของ ดร. Green มีความพิเศษยังไงนะครับ มีความทนทานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ดูทั้ง สี่ รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยรุ่นที่เป็นขนาด สอง เค วี เอ นะครับ สองจุดห้า เค วี เอ นะครับ ตัวสีดำก็คือ สามจุดห้า เค วี เอ นะครับ แล้วก็ตัวทางด้านขวามือสุดเนี่ยก็คือเป็นรุ่น ห้า เค วี เอ นะครับ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยนะครับ มี Solar Charge Controller อยู่ด้านในแล้วด้วยนะครับ ทุกๆตัวเนี่ยนะครับ ประกอบด้วย Solar Charge Controller อยู่ด้านในแล้วนะครับ พร้อมเลยอยู่บนนี้นะครับ ซึ่ง มีความสามารถนะครับในการชาร์จนะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ซึ่ง ห้าสิบ แอมป์เนี่ยนะครับ สามารถที่จะรองรับนะครับ แผงนะครับ ได้กี่แผงนะครับ คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดคุณเอากระแสนะครับ ค่ากระแสที่เป็นตัว ไอ เอ็ม พี นะครับ ที่เป็น maximum power ของแผงเนี่ย มาหาร ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้จำนวนแผงนะครับ ที่จะมาต่อ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าใหญ่ไหม ใหญ่จุใจแน่ๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณใช้แผงนะครับ ที่มีขนาด เอ่อ สามร้อย วัตต์เนี่ยนะครับ สามร้อย วัตต์เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ กระแสเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด แอมป์กว่าๆนะครับ คราวนี้เนี่ยในการหารเนี่ยนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับ เก้า สี่ สามสิบหก นะครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างเนี่ยคุณสามารถที่จะต่อได้ ห้า string นะครับ ได้ถึง ห้า string นะครับ โดยที่กระแสเนี่ยนะครับ เน้นนะครับว่าต้องไม่เกิน ห้าสิบ แอมป์ คุณคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดคุณอนุกรมนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นตัว สอง เค นะครับ เราต่ออนุกรมนะครับ แผงขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ แล้วหนึ่ง string เนี่ยประกอบด้วย สอง แผงใช่ไหมครับ ก็คือ หกร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยสามารถที่จะต่อได้ประมาณ สี่ string ห้า string เนี่ยสบายๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านนะครับขนาด ถึง สี่ ท่านนะครับ ต่อครอบครัวหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะใช้กับแอร์นะครับ หลายๆท่านก็จะเห็นแล้วว่าตัว สอง เค เนี่ยนะครับสามารถใช้กับตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับที่อยู่ในวิดีโอ YouTube ของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับการใช้งานเนี่ยเนื่องจากมีความ นิยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะครับ ในการใช้งานในส่วนที่เป็น บุคคลนะครับ หรือว่าใช้งานที่เป็นลักษณะของโครงการนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทนะครับ หรือว่าเป็น การสำรองไฟก็ตามโดยที่มีโซล่าเนี่ยมาช่วยประหยัดด้วยเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่นิยมใน ทั้งประเทศไทยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับประเทศเวียดนามนะครับประเทศลาวแล้วก็รวมถึงพม่าด้วยเนี่ยนะครับ ทำไมทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยมีความนิยมมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าทั้งสี่ตัวนี้นะครับก็คือ สอง เค วี เอ สองจุดห้า เค วี เอ สามจุดห้า เค วี เอ แล้วก็ ห้า เค วี เอ เนี่ยทำงานในลักษณะที่เป็นตัว โซล่านะครับไฮบริด off grid นะครับเป็น solar hybrid off grid เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการใช้งานคุณสามารถใช้งานได้นะครับตามปกติเลยนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับซึ่ง ในตัว ฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์เด่นเลยเนี่ยนะครับ ก็จะโชว์ให้ดูนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าคู่มือนี้นะครับซึ่งอันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของ มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นในระ ระดับ ไอ เอส โอ เองเนี่ยนะครับแล้วก็ ในระดับของกระทรวงพลังงานหมุนเวียนของอินเดียเนี่ยก็มีการรับรองด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการเน้นย้ำว่าอุปกรณ์นะครับตัว Solar Hybrid Inverter ของ ดอกเตอร์ Green เนี่ยนะครับมี มาตรฐานสูงนะครับแล้วก็รวมจนถึงมีฟังก์ชันที่ดีนะครับใช้งานดีอย่างไรเรามาดูกันทีละข้อนะครับข้อแรกครับก็คือว่าเอ่อ less no load current นะครับหรือว่า less no load current มันก็หมายความว่า มีการใช้งานกระแสนะครับในลักษณะที่ไม่ได้ต่อโหลดเนี่ยน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับทำงานในลักษณะที่ควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ อันที่สองนะครับตัว แอล ซี ดี นะครับมี การแสดงผลที่เข้าใจง่าย นะครับทำไมถึงเข้าใจง่ายนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ตัว แอล ซี ดี ที่ ผมรีวิวให้ดูในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับรุ่น สอง เค เนี่ยนะครับก็มีการแสดงสถานะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ทำให้คุณเข้าใจนะครับว่าตอนนี้นะครับสถานะการทำงานของตัว พี ซี ยู ของคุณเป็นยังไงนะครับข้อสามนะครับก็คือ power saving นะครับ calculation on display ก็คือว่ามี ค่านะครับการประหยัดพลังงานแสดงให้ดูบนจอ แอล ซี ดี นะครับมี inbuilt independent battery charger นะครับมีตัวแบตเตอรี่ชาร์จนะครับที่แยกเป็นอิสระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการชาร์จนะครับสามารถชาร์จได้ดีชาร์จได้เต็มที่นะครับแล้วก็มีความทนทานสูงมากๆนะครับเพราะว่าเราเอ่อแยกบอร์ดออกมาเลยนะครับ power saving นะครับมากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานอันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราออกแบบได้ดีนะครับอันนี้ผมเน้นอีกทีนะครับถ้าเกิดเราออกแบบได้ดีแล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะใช้โซล่าได้ทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นในทั้งเวลากลางวันนะครับเวลากลางคืนก็สามารถที่จะเอาพลังงานที่เก็บอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยออกมาใช้นะครับแม้วันที่ไม่มีแสงแดดนะครับหรือว่าเป็น Autonomy Day เนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะ เอาชนะนะครับธรรมชาติได้นะครับในการออกแบบที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องการนะครับตัว stabilizer เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าอะไรแม้ไฟที่บ้านของคุณจะตกนะครับ ไฟเนี่ยก็ยังสามารถชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณต่อตัวนี้ในลักษณะของเครื่องสำรองไฟเนี่ยนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะครับทั้งตัวนี้นะครับ สอง เค สองจุดห้า สามจุดห้า แล้วก็ ห้า เค เนี่ยถ้าเกิดคุณต่อในลักษณะของ ตัว ยู พี เอส นะครับบางท่านเนี่ย ที่นำไปใช้งานเนี่ยนะครับก็ ใช้งานในโซล่าด้วยนะครับใช้งานในลักษณะของเครื่องเครื่องสำรองไฟด้วยนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า ยู พี เอส เนี่ยนะครับหมายความว่าในกรณีที่นะครับบ้านนะครับหรือบริษัทของคุณนะครับหรือว่าโรงงานของคุณเนี่ยไฟตกนะครับตัวเครื่องนะครับ อินเวอร์เตอร์โซล่าไฮบริดอินเวอร์เตอร์ของ ดร.กรีนเนี่ยนะครับถ้าคุณต่อแบบไฮบริด เขาก็ยังสามารถที่จะชาร์จนะครับแบตเตอรี่โดยที่เอาไฟบ้านที่ตกเนี่ย นะครับอันนี้ในในกรณีที่เป็น ยู พี เอส ด้วยนะครับหรือว่าต่อเป็นไฮบริดด้วยนะครับอันนี้ทั้งคู่เลย ถ้าเกิดไฟบ้านที่เข้ามาตกนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ได้ต่ำถึง เก้าสิบ โวลต์เนี่ยเขาก็ยังสามารถเอาไปชาร์จแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณก็ไม่ต้องใช้ stabilizer เลยนะครับหรือตัวนี้เนี่ยนะครับก็ ช่วยนะครับให้คุณเนี่ยใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ แม้ไฟจะตกถึง เก้าสิบ โวลต์อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จนะครับด้วยโซล่าก็ได้นะครับด้วยไฟบ้านก็ได้หรือว่าเป็นตัว generator ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับทำงานเป็นลักษณะที่เป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ไฮบริดที่เป็นอะไรครับไฮบริด off grid นะครับ แล้วก็มี inbuilt นะครับ solar charge controller ห้าสิบ แอมป์นะครับในรุ่นที่นำมานะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่เป็น solar charger ห้าสิบ แอมป์นะครับแล้วก็ noise free นะครับ pure sine wave นะครับ with less than ทรี เปอร์เซ็นต์ total harmonic distortion ก็หมายความว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ผลิตไฟออกมาเป็นแบบ pure sine นั่นเองนะครับซึ่งมี loss นะครับหรือค่าสูญเสียที่น้อยมาก นะครับแล้วก็ complete protection นะครับมีในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนะครับ overload นะครับใช้ไฟใช้เกินนะครับใช้ไฟเกินเนี่ยก็มี overload protection นะครับในการป้องกันเรื่อง overload short circuit protection นะครับป้องกันในเรื่องของลัดวงจรนะครับ wiring fault นะครับก็คือว่าการ ต่อสายที่ผิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะครับตัว alarm ที่โชว์ขึ้นมาบน แอล ซี ดี Display นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่โชว์ทางด้านล่างเนี่ยนะครับก็ได้ อธิบายไปแล้วนะครับเมื่อ ตอนที่โชว์ฟีเจอร์ด้านบนเนี่ยนะครับก็หมายความว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะอะไรครับ ใช้งานนะครับได้อย่างดีเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพดีแล้วก็ช่วยประหยัดไฟนะครับมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ชาร์จแล้วก็ ในกรณีที่คุณใช้เป็น ยู พี เอส นะครับใช้เป็น ยู พี เอส หรือว่าใช้เป็นอะไรครับเอ่อเป็นไฮบริดโซล่าเอ่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับก็สามารถที่เอาไฟบ้านเนี่ยมาชาร์จแบตเตอรี่ได้แม้ไฟบ้านคุณจะตกถึง เก้าสิบ โวลต์นะครับแล้วก็ มีจอที่ดูง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ Backup Time นะครับมีเพิ่มขึ้นนะครับ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประสิทธิภาพในดีขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับก็อันนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าตานะครับทั้งหมดเลยนะครับของอินเวอร์เตอร์ที่ดร.กรีนเนี่ยได้นำมานะครับซึ่งเดี๋ยวทางด้านหลังจะเป็นอย่างไรผมจะโชว์ให้ดูครับ อดใจแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมกลับด้านหลังให้ดูครับ ครับและนี่ก็เป็นภาพทางด้านหลังนะครับของตัว ไฮบริด โซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ละรุ่นเลยนะครับซึ่งอีกทีนะครับว่าทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยก็คือเป็นรุ่น สอง เค วี เอ นะครับรุ่น สองจุดห้า เค วี เอ รุ่น สามจุดห้า เค วี เอ แล้วก็รุ่น ห้า เค วี เอ ทางด้านหลังเนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นในเชิงของ การตั้งค่านะครับด้วย Dip Switch นะครับซึ่ง ทำให้การใช้งานเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับมี Bypass Switch นะครับรวมไปจนถึง สายไฟที่ใหญ่นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนก็คือว่าได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับได้มาตรฐาน จากกระทรวงนะครับพลังงานหมุนเวียนที่อินเดียนะครับซึ่งเดี๋ยวแต่ละตัวนะครับทางด้านหลังเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยด้านหลังเป็นยังไงนะครับสายไฟขนาดเท่าไหร่สักครู่เดียวครับ โอเคครับตอนนี้เรา ซูมนะครับให้ดูทางด้านหลังในรุ่นที่เป็น สอง เค นะครับแล้วก็ สองจุดห้า เค นะครับคุณก็จะเห็นว่ามีสวิตช์นะครับเอ่ออย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีละตัวเลยก็คืออันแรกเป็น Grid Priority กับ Battery Priority นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้นะครับตามการใช้งานนะครับซึ่ง คุณเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นการใช้งานที่เป็น off grid นะครับหรือว่าเน้นใช้ ในเรื่องของ แบตเตอรี่นะครับใช้งานจากแบตเตอรี่ให้สูงสุด ใช้งานจากโซล่าสูงสุดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบบ battery priority ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เน้นนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากประหยัดสุดๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเลือกชนิดของแบตเตอรี่นะครับว่าเป็น lead acid หรือว่าเป็นข้างล่างก็คือ tubular นะครับหรือว่าเป็น seal maintenance free นะครับอันถัดไปนะครับก็คือเป็น ยู พี เอส นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการใช้งานเป็นแบบ ยู พี เอส นะครับก็สามารถที่จะเลือกไปที่ ยู พี เอส นะครับหรือว่าถ้าใครจะใช้งานทั่วไปนะครับตามปกติเนี่ยก็สามารถเลือกเป็น wide range ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามีตัว Circuit Breaker นะครับซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Main Circuit Breaker นะครับเป็น Circuit Breaker สำหรับไฟ เอ ซี นะครับอันนี้มีความปลอดภัยมากเลยนะครับซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะปิดเปิดนะครับได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับบางทีเราอยากปิดสวิตช์นะครับก็ไม่ต้องซื้อกล่องนะครับเป็น external box มาต่อนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทั้งความปลอดภัยก็สูงนะครับแล้วก็ช่วยคุณประหยัดด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามีตัว bypass switch นะครับเรามี bypass switch มาให้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนครับ bypass switch เอาไปใช้เมื่อไหร่ bypass bypass switch เนี่ยก็เอามาใช้เมื่อเวลาเครื่องเนี่ยมีปัญหานะครับเราสามารถที่จะ bypass ได้เลยนะครับไม่ต้องเรียก engineer เข้าไปหรือว่าคุณจะต้องเสี่ยงนะครับแกะสายทีละสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับเราใส่ใจในทุกรายละเอียดในการออกแบบ อย่างที่เรียนครับว่ามีตัว Solar Charge Controller เนี่ยมีมาให้ทุกรุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นนะครับทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องที่ใช้ต่อ พี วี in นะครับ พี วี input ซึ่งตรงนี้เนี่ย Solar นะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับรองรับ ห้าสิบ แอมป์ นะครับตัวนี้ก็รองรับที่ ห้าสิบ แอมป์เหมือนกันนะครับถ้าเกิด ใครจำได้นะครับทั้งตัว สอง เค วี เอ แล้วก็ สองจุดห้า เค วี เอ เนี่ยเป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับคุณก็สามารถที่จะ ต่อนะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ แล้วก็รองรับกระแสที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับจากตัวโซล่านั่นเองนะครับที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราใช้แผง สามร้อย วัตต์นะครับจะจอดจะต่อได้กี่แผงนะครับที่มาขนานกันนะครับก็คือว่า เก้าห้า สี่สิบห้า นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้า แผงนะครับหรือว่าใครไม่ได้ใช้แผง สามร้อย วัตต์นะครับใช้แผงเล็กกว่านั้นจะต่อเป็น string นะครับก็ไม่เกินเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับคุณสามารถต่อ string ได้ แล้วก็ตัวนี้ครับอย่างที่เรียนเนี่ยตัวนี้คือไฮบริดนะครับเป็นไฮบริดโซลาร์อินเวอร์เตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีต่อเข้ากับไฟบ้านได้ด้วยนะครับซึ่งจะต่อเข้าที่ main นะครับต่อเข้าที่ main เห็นไหมครับมีสายมาให้แล้วนะครับมีสายขนาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ มี output นะครับเป็น output เป็นสาย output แล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับก็จะมีตัว สายนะครับในการเชื่อมแบตเตอรี่มาให้แล้วนะครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นว่ารุ่น สอง เค เนี่ยนะครับก็จะมีสายที่เชื่อมนะครับแบตเตอรี่ให้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรุ่น เอ่อ สองจุดห้า เค นะครับก็จะมีสายที่ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นสายขนาดเท่าไหร่ครับ สิบหก square นะครับ สิบหก square นะครับนี่อ่าโอเค สิบหก square นะครับเห็นชัดกันละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องความปลอดภัยขนาดสายไฟเนี่ยมี รายละเอียดนะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับว่า ถึงแม้ว่าระบบเนี่ยนะครับจะเป็นตัว สอง เค นะครับหรือก็หรือว่าเป็น สองจุดห้า เค วี เอ เนี่ยสายไฟนะครับก็มีรายละเอียด นะครับสายไฟจะต้องได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับตัว connector เนี่ยก็เข้าหัวมาแล้วจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของเอ่อความร้อนสะสมที่เกิดขึ้นในการที่เอ่อเข้าหัวเอ่อไม่สนิทเนี่ยนะครับสามารถที่จะตัดทิ้งได้เลยนะครับ มีมาตรฐานนะครับมีเอ่อเข้าหัวมาให้นะครับมีหางปลาอะไรเสร็จเรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเอ่อตรงช่องไฟออกเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อเขียนไว้ชัดเจนนะครับเป็น label มาให้ก็คือเป็น neutral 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 นะครับ neutral หรือว่า neutral นะครับ earth แล้วก็ line นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต่อให้ถูกนะครับห้ามสลับกันนะครับสายอย่าให้สลับนะครับก็จะสามารถทำงานได้ดีนะครับโอเคอันนี้ทั้งสองรุ่นนะครับทั้ง สอง เค วี เอ แล้วก็ สองจุดห้า เค วี เอ เดี๋ยวสักครู่เดียวครับผมพาไปดูด้านหลังของรุ่น สามจุดห้า เค และ ห้า เค ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านหลังนะครับของตัว โซล่านะครับไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับหรือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์โซล่าไฮบริดนะครับก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับซึ่ง การทำงานเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนเนี่ยก็คือว่ามีการผสมผสานนะครับ จากโซล่าด้วยไฟบ้านด้วยนะครับเพื่อให้การใช้งานเนี่ยต่อเนื่องนะครับหรือว่าใครที่จะใช้งานประหยัดนะครับสูงสุดในการใช้โซล่าเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้โซล่านะครับอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าระบบจะคำนวณเองเนี่ยนะครับเขาจะมีการคำนวณเพื่อที่จะเอาโซล่ามาใช้นะครับถ้าเกิดโซล่าพอ นะครับมีไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาพอเนี่ยเขาตัดไฟบ้านทิ้งเลยไม่ต้องใช้ไฟบ้านเข้ามาเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยให้คุณประหยัดด้วยนะครับซึ่งทางด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นยังไงก็มีความคล้ายคลึงนะครับถ้าเกิดเราดูตัว สามจุดห้า เค เนี่ยนะครับมีการเลือกนะครับ grid priority นะครับมีการ เลือกว่าเป็น grid priority หรือว่าเป็น battery priority นะครับซึ่งมีความ เหมือนกันเลยนะครับกับรุ่น สอง กับ สองจุดห้า เค ต่อไปก็จะเป็นเลือกชนิดของแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเซตว่าเป็นการใช้งานกับเป็น ยู พี เอส หรือเป็น wide range ยู พี เอส นะครับถ้าเกิดมีการใช้งานกับ คอมพิวเตอร์นะครับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ sensitive นะครับในเรื่องของ ตัว voltage นะครับก็สามารถที่จะเซตเป็น ยู พี เอส ได้นะครับแล้วก็ อีกทีนึงนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะทำงานเป็น ยู พี เอส ได้ดีเลยทีเดียว แม้ไฟตกนะครับ แม้ไฟตกที่ เก้าสิบ โวลต์เนี่ยเขายังสามารถนำไฟตกมาชาร์จแบตเตอรี่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ต่อเนื่องนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ได้ต่อเนื่องนะครับ ดีมากๆ มีเบรกเกอร์นะครับ อันนี้มีเบรกเกอร์สำหรับตัวอะไรครับ แบตเตอรี่ เอ็ม ซี บี นะครับ มีเบรกเกอร์สำหรับตัว ไฟไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับโซล่านะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นโซล่าเข้านะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกครับก็คือ ห้าสิบ แอมป์ซึ่งระบบนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด คุณสามารถที่จะเอาโซล่าเข้ามาได้ ห้าสิบ แอมป์ นะครับ โอเคนะครับ ระบบ สี่สิบแปด ก็คือยกตัวอย่างเช่น การการต่อระบบ สี่สิบแปด ก็คือเอาแผง สามร้อย วัตต์เนี่ยนะครับ มาต่อเป็นอนุกรม นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จลงมานะครับ ให้ระบบ สี่สิบแปด นี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็การขนาน แผง สามร้อย วัตต์เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะต่อ สอง แผง สาม แผง สี่ แผงนะครับ อันเนี้ยนะครับสามารถต่อลงมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมี อะไรครับ bypass switch ด้วยนะครับ รุ่นใหญ่นะครับที่มีการใช้งานมากขึ้นเนี่ยนะครับ เรามี bypass switch เป็นลักษณะนี้ให้เลยนะครับ ก็คือบิดซ้ายบิดขวานะครับ ก็แข็งแรงครับเนี่ยครับ แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับทางด้านหลังเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามีเอ่อ output นะครับ อันนี้จะเป็นสาย output นะครับ output ที่เป็นเอ่อไฟบ้านนะครับ อันนี้ก็คือ input ไฟบ้าน ซึ่งอันนี้ ทำไมถึงต้องมี input ไฟบ้าน เพราะว่าตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับทำงานไฟบ้านกับโซล่าผสมผสานกันเพื่อให้การใช้งานเนี่ยต่อเนื่องนะครับ หรือว่า ถ้าแสงแดดพอนะครับ ออกแบบได้เหมาะสมนะครับ ก็ไม่สามารถไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟบ้านเข้ามาเลยนะครับ ไฟบ้านจะเอามาใช้ก็ต่อเมื่อมีแสงแดดที่หรี่ลงมานะครับ หรือว่าไฟที่เป็นแสงแดดไม่พอนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับข้อที่ผมเรียนแล้วนะครับในเป็นมาตรฐานทุกครั้งเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสายนะครับที่ต่อเป็นระบบ สี่สิบแปด มาให้แล้วนะครับในกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องออกไปซื้อละนะครับ แล้วก็สายนะครับนอกจากจะใหญ่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีการเข้าหางปลา นะครับ เข้าหัวมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ ได้มาตรฐานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงได้รับความนิยมนะครับอย่างสูงเลยทีเดียว ต่อมาครับก็ เราก็จะมาดูนะครับตัวใหญ่ก็คือตัว ห้า เค นะครับตัว ห้า เค เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นสวิตช์นะครับ dip switch ที่สามารถที่จะ config ได้เหมือนกับตัว รุ่น สอง เค สองจุดห้า เค สามจุดห้า เค นะครับ มีลักษณะเดียวกันนะครับ มีเอ่อ main circuit breaker switch นะครับ ที่เป็นสวิตช์ที่เป็นเบรกเกอร์ของ เอ ซี นะครับ แล้วก็มีตัว bypass นะครับ ตัว bypass switch มาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็บิดนะครับ ตัว dip เอ่อตัวตัว bypass switch เนี่ยนะครับแข็งแรงมากเลย แล้วก็ทางขวามือเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ เอ็ม ซี บี นะครับ รวมจนถึงตัว Solar พี วี เอ็ม ซี บี นะครับ ทางด้านล่างครับ ก็จะเห็นว่ามี terminal ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูครับ ก็คือเนี่ยครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็คือสายไฟขนาด สิบหก square เนี่ยนะครับ สามารถที่จะต่อเข้าไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับ terminal ก็จะมีทางฝั่งที่เป็นโซล่านะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกนะครับ ขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มีขั้วลบขั้วบวก ไฟออกไฟเข้านะครับ มีการเขียนเครื่องหมายชัดเจนนะครับ มี label ให้ก็คือเป็น neutral เป็น earth เป็น line นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเช่นกันนะครับ ก็จะมีสายนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับใช้งานได้อย่างสะดวก ซึ่งสายที่แถมมาให้เนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่มากนะครับ ดูครับ โอ้โห อันนี้หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย สายที่แถมมาให้จากโรงงานอย่างที่ผมเรียนครับ เป็นสายขนาดเอ่อสิบหก square นะครับ เป็นสายขนาด สิบหก square นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ สิบหก square นะครับ สิบหก square เอ่อ color code นะครับ ชัดเจนสายมีขนาดใหญ่นะครับ ก็โอ้คุณภาพดีมากนะครับ คุณภาพดีมากนะครับ เป็นทองแดงที่ได้คุณภาพมากๆเลยนะครับ สมกับได้เอ่อ cert จาก ไอ เอส โอ แล้วก็กระทรวงนะครับ พลังงานหมุนเวียนจากอินเดียนะครับ โอเคครับ ก็ในเรื่องของการต่อนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คอนเซปต์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคุณต้อง ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับ ต่อแบตเตอรี่ก่อนเสมอนะครับ พอต่อแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ on ขึ้นมานะครับ ดูปกติไหมนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ต่อโซล่านะครับ มีการใช้สามารถต่อใช้งานได้อย่างง่ายนะครับ สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ รวมจนถึงตัวใบ warranty นะครับ ที่มีอยู่นะครับ อยู่ที่คู่มือทุกอันเลยนะครับ ทุกตัวเนี่ยนะครับ รับประกันนะครับ มีรับประกันด้วยนะครับ หนึ่งปีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากที่จะ extend warranty นะครับ หรือว่าต้องการ warranty ที่เป็นแบบพิเศษนะครับ เป็นพรีเมียมนะครับ หรือว่าเป็นแพลทินัมเลยเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสอบถามนะครับทีมงานเราได้นะครับ เรามี เอส แอล เอ นะครับที่จะการันตี service นะครับให้แต่กับลูกค้าแต่ละท่านนะครับตามความเหมาะสมตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับก็ มาโชว์นะครับให้ทุกทุกท่านเนี่ยได้เห็นนะครับทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะภาพให้ดูอีกทีนะครับ นะครับซึ่ง ทั้งสี่รุ่นเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น สอง เค สองจุดห้า เค สามจุดห้า เค แล้วก็ ห้า เค เนี่ยนะครับสามารถที่จะตอบสนองความต้องการนะครับทางการใช้ในการใช้งานของคุณมีการใช้งานต้องการใช้งานมากต้องการใช้งานน้อยนะครับสามารถที่จะ ตอบสนองนะครับทุกๆความต้องการของลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีมาตรฐานนะครับระดับ ไอ เอส โอ นะครับระดับกระทรวงพลังงานหมุนเวียนของอินเดียด้วยนะครับระดับโลกเลยนะครับ ไอ เอส โอ แล้วก็สายไฟด้านหลังมีความมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ Solar Charge Controller ที่ให้มาแต่ละตัวนะครับถึงมีขนาดใหญ่มากถึง ห้าสิบ แอมป์นะครับแล้วก็ตัว terminal นะครับจุดนะครับที่ใช้ต่อเชื่อมสายเลนต่างๆเนี่ยใหญ่นะครับได้มาตรฐานมีความปลอดภัยสูงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับสามารถที่จะถามนะครับหรือว่า ไลน์นะครับหรือว่าติดต่อมาทางรายละเอียดด้านล่างวิดีโอนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ครับก็ผมก็คิดว่าเป็นตอนที่ นำมาโชว์ให้ดูนะครับทั้งสี่รุ่นเลยนะครับเป็นตอนที่พิเศษจริงๆนะครับในในในวิดีโอตอนนี้ซึ่ง ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ช่วยแชร์นะครับความรู้ต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับใน community ของเรานะครับใน ดร. Green Community ของเราซึ่ง ถ้าเกิดมีข้อติชมนะครับหรือว่าต้องการที่จะดูรีวิวนะครับรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยนะครับสามารถที่จะ request นะครับทีมงานเราได้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ครับแล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ